ครับวันนี้วันที่ 21 สิงหาคม 2565 นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ ขี้ไก่แกบให้กล้ามะริดนะครับ กล้าไม้มะริดของเราก็มี หลายไซส์หลายขนาดนะครับ ตั้งแต่ 50 เซน ถึง 2 เมตรกว่านะครับ แล้วเราก็จะ มาใส่อินทผลัม อันนี้ก็แทงหน่อ เราเตรียมตอนหน่อแล้วนะครับ อินทผลัมของเราก็ เกือบ 140 ต้นนะครับ ในบริเวณบ้านนะครับ น่าจะได้ 140 ต้นนะครับ กล้าไม้มะริดของเราก็มี เกือบ 20,000 ต้นนะครับ ไซส์ 50 เซนถึง 2 เมตรกว่านะครับ ไซส์นี้ก็ ประมาณ2เมตร50ถึง3เมตรได้นะครับ ไซส์นี้ เราจำหน่ายกล้าไม้มะริดนะครับ เพาะเองปลูกเองแล้วก็แบ่งจำหน่ายด้วยครับ ที่ปลูกไปของเราก็ต้นใหญ่แล้วนะครับ นี่นะครับปลูกเอง กล้าของเราเกือบ 20,000 ต้นนะครับ แข็งแรงบึกบึนนะครับ เราใส่แต่ปุ๋ยคอก ขี้ไก่แกบ ใส่ขี้งัวขี้ควายหมักนะครับ อันนี้ที่เราปลูกก็ต้นใหญ่แล้วนะครับ มะริดจำเพาะมะริดปลูกไปก็ 300 กว่าต้นนะครับ ในบริเวณ รอบบ้าน แต่เราจะเตรียมไปลง ป่าอีกนะครับ เตรียมไว้นะครับ แต่ยังไม่ได้ลงนะครับ ต้องทำระบบ น้ำ ยังไม่ได้ลง เพราะต้องต่อท่อทำระบบน้ำเพราะคนงานไม่พอนะครับ ที่เราปลูกไปก็ต้นใหญ่แล้วนะครับ ต้นล่ำซำของเราก็มีนะครับล่ำซำ นี่นะครับ คนงานของเราพม่า5 คนนะครับ มีผมคนไทย1 คนนะครับ
เอาอะไรลองตรงนั้น
กลิ่นฉุนน่าดูเลยนะครับขี้ไก่แกรบ ขี้ไก่เยอะมากนะครับขี้ไก่ แกบไม่ค่อยมีเลยนะครับ คันรถ10 ล้อนะครับอีก2 วันเดี๋ยวจะมาส่งอีกคันรถ10 ล้อ ตอนนี้เราจะไปไล่ใส่อินทผลัมก่อนนะครับแล้วก็มาใส่ ก้าไม้มะริดในกระถางนี่นะครับ มะริด ของเราก็แข็งแรงพร้อมปลูกเลยนะครับไม่ต้องกลัวตายนะครับ ปลูกแล้วเป็นรับประกันเป็นทุกต้นนะครับ ไซส์50 เซนถึง 2-3 เมตรนะครับเมตร50 เมตรหนึ่งก็มีนะครับ ก้าหยีกำลังของเราก็มีนะครับหยีไม้หายากนะครับ ลูกหยีที่เขากวนภาคใต้นะครับ กวนลูกหยี หยีเป็นไม้ที่แข็งแรง ทนทาน คีเปของเราก็ เกือบ100 ต้นนะครับคีเปปลูกไปมีต้นใหญ่ต้นเล็ก มากมายนะครับ Star Apple นะครับ Star Apple กระพี้เขาควายของเราก็ เหลือไม่เยอะนะครับประดู่แดงก็มีนิดหน่อย มะค่าโมง จะเหลือเป็นร้อยนะครับมะค่าโมงพยุง ก็มีเหลือนะครับ มหาด อันนี้คีเปของเราก็ปลูกไปนะครับ คีเปเยอะแยะมากมายนะครับเราก็ซึมแทรกเสริมไปด้วย ตะเคียนนะครับตะเคียน ก้าเล็กๆของเราก็ลงไปอีกนะครับ อันนี้ต้น กระทิงนะครับ เมล็ด ไซส์นี้ก็1 เมตรนะครับอันนี้เราก็ปลูกไปนะครับปลูกไปเยอะ ประมาณ 350 ถึง 360 ต้นนะครับลงไป อันนี้ก็กล้าเราเตรียมไว้จำหน่ายนะครับ อันนี้ก็ กันเกลานะครับกันเกลากล้ากันเกลานะครับ อันนี้ก็ล่ำซำนะครับไซส์1 เมตรนะครับล่ำซำ กล้ามะลิ ข้างในนี้ก็ประมาณ1.20 เมตรถึง1.30 เมตรเซนนะครับ อินทผลัม130กว่าต้นปีนี้ก็ให้ลูกมา2 ปี ปลูกไป2 ปีก็ให้ลูกมา ออกมา30กว่าต้นก็ได้ประมาณ200กว่าโลนะครับ แต่ปีหน้านี่ ก็ต้องออกเกือบ100 ต้นแล้วนะครับ เพราะเราทยอยปลูก ไม่ใช่ปลูกทีเดียวพร้อมกันนะครับ ไม้ชุดแรกลงไปเมื่อ10 ปีของเราก็เยอะนะครับ ต้นใหญ่แล้วนะครับพยุง ของเราก็ ต้นใหญ่มากพยุง ตะเคียนทองไม้แดง ยางนา ประดู่สลาชิงชัน เยอะแยะมากมายนะครับ อันนี้อินทผลัมเรานะครับ ช่วงเมื่อที่ผ่านมาก็ให้ลูกไปประมาณ30กว่าต้นนะครับ แต่2 ปีออกครั้งแรกนะครับ ต่อไปก็ จะออกปีละครั้งนะครับ ปีหน้าที่จะถึงนี้ก็ น่าจะออกเกือบ100 ต้นนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะเอาขี้ไก่มา บำรุง แล้วก็ ราดด้วยน้ำหมัก น้ำหมักของเราก็จะมี2 สูตรนะครับ หมักหน่อกล้วยก็หมักสับปะรดนะครับ อันนี้มะริดนะครับ โต4 เมตรได้แล้วมั้งครับความสูง มะริดนะครับสูงเกือบ4 เมตรนะครับ อินทผลัมโซนนี้เราก็จะปลูก7 เมตรคูณ7 เมตรนะครับ เวลาเขาโตก็ใบประสานกันเลยนะครับ รถผ่านไม่ได้เลย ต้องรอให้ต้นสูง เลยหัวไปนะครับรถค่อยผ่านได้7 เมตรคูณ7 เมตร โซนด้านในเราก็ปลูก8คูณ8นะครับ อันนี้เบาบับ ไม้แอฟริกานะครับสมุนไพรทั้งต้นนะครับเบาบับ มาซื้อกันได้นะครับ ช่วงฝนนี้กำลังน่าปลูกนะครับ ไม้มะริดนะครับ ไม้มากคุณค่านะครับ มีผลให้รับประทานได้นะครับ ผลของเขาก็จะสวย งามนะครับ สุกจะเป็นสีแดงกำมะหยี่นะครับ สวยมาก โซนนี้ 8 เมตรคูณ8 เมตรนะครับ อินทผลัม